สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับผม เอาแล้วงานเข้าแล้ว เกิดอะไรขึ้นเอ่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ เสียงหยังเสียงหยัง
เสียงอีหยัง
เสียง
เสียงหยัง เสียงหยัง
ได้เด็ก เสียงน้ำรถเจ้านี่ล่ะ
แล้วดังอย่างวะ
ดังหมดอย่างแห้งเลย
แล้วกูตกใจเบิร์ดเนี่ย
ดังแกว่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 งขยับเบิ้งขยับรถเบิ้ง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรครับ ดังกว้างแกว่งกว้างแกว่ง ดังแรงมาก เป็นทางด้านของเสี่ยแซ็กครับ บรรทุกรถแบคโฮมาครับ เสี่ยแซกกำลังเช็คอยู่ว่ามันดังจากอะไร มันเสียงอะไรเอ่ย บรรทุกรถแบคโฮ HK 200ครับ ซูเปอร์เอ็กมา โอ้โห ยังหาต้นตอไม่เจอครับ เสียงอะไรเอ่ย ดังแกว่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 ง เจอได้ยัง ฮะ เจอแล้วบ่
เป็นยางรั่ว
อ๋อสงสัยยางรั่ว โอ้ยางเส้นนี้รั่วครับผม ยางเส้นในล้อหลัง ฝั่งขวา
รั่วเอียงมา
แต่ว่ามันดังแรงมากเลยนะ
ดังจนพอแม่
มันไม่ได้ดังเหมือนยางนะ
ดังกว่ายาง
ลองขับเร็วๆดูดิ เอาขึ้นเจ้าขึ้นนั่งเมืองเราฟัง เออไปลองไปเร็วๆฮะนั่นเบิ้งมันดังบ่
สิ่งเนอะเดี๋ยวแม่พ่อสิรถ
เดี๋ยวรอดูกันครับมันดังอะไรเอ่ย อ้าวหายแล้ว
ไม่ได้ยินเสียง
หายแล้ว
อ๋อเขาแม่งกับเขาอีหลีอ่ะ
หายแล้วครับ เป็นไงเจอหรือยัง เสียงอะไร
ล้อ
ฮะ
เสียงล้อเลยเหรอ
อ๋อเสียงกระทะนี่บ่
แม่เสียงขา
มันดังจังไหน
มันดังเปี้ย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 งอยู่เลย
อ๋อเหมือนกระทะมันถูกับ ถนน โอ้นี่ไง คิ้วมันหลุดคิ้วมันหลุด คิ้วมันหลุด
นี่
เนี่ยคิ้วนี่เห็นไหม
มันรุดมาเลยตัวนี้
นี่
อุ้ย
เช็ค
กลับที่บ้านนี่นี่
นี่คิ้วมันหลุดนี่ นี่ครับ คิ้วกระทะหลุด
แล้วค่ะรู้แล้วว่าเสียงอะไร
อ๋อยางมันรั่วแล้วทีนี้ เราขับมาระยะทางพอสมควร คิ้วมันหลุดคิ้วมันหลุด
อ๋อมันหลุด
คิ้วยางหลุดคิ้วกระทะ อ๋อเจอแล้วครับ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว ที่ไหนได้ครับโอ้ทำเอานี่คนตกใจทั้งตลาดเลยนะเสียงดังแรงมากเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย นี่แหละ เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว เสี่ยแซ็กโทรหาใครเอ่ย <laughs> โทรหาผู้ใด
ก็หา แก
อ๋อโทรหาตุ๊กแก
ลงใส่วะ ลงแรงนี่
เดเดินเด
ฮะ
จอดเดิน
ขับข้ามไปนู่นนะ ลงฝั่งนู่นน่ะ
มันไปเดินฟังหนักกันเดี๋ยวต้องก็เลย
เดี๋ยวเลยว่าวินเดี๋ยวบ่
เอาลงเลยงั้นน่ะ
กูก็เซ็งใช่ไหม
<laughs> เอาแล้วครับงานนี้ถึงงั้นต้องเอารถแมคโครลงครับผม ลงมันตรงนี้เลย
ทำไมเขาไม่เอาลงตรงนู้นอะลงตรงนี้เลยเหรอ
ฮะใช่เดี๋ยวถอยรถให้เขาก่อน ลงกันตรงนี้เลยครับ โอ้โห เสี่ยแซ็ก
โอ้ อย่างโหดอ่ะ โอ๊ย อยากหัวเด้ เฮ็ดซ้ำเด็กเงี้ยหน่อยวะ กลางถนนเลย รถคอมเลนอ่ะ
ฮะ เออ นี่ครับถึงขั้นต้องเอารถแบคโฮนี่ลงเลย <laughs> ไปต่อไม่ไหว ไปต่อไม่ได้ <laughs> บังเอิญเหลือเกินมาเจอพอดีเรา เอาไปถอดไหนเนี่ย
จักเหรอ
นี่ บ้านอะไรนะปากทางบ้านดงทอง ไม่งั้นก็ตรงนี้ทางไปอำเภอ
เฮ้ยล่ะ
เออนั่นแหละ
มันคือรุดได้วะ มันลากออกได้เหมือนวะ
คิ้วหลุด
นี่แหละ ตัวที่เราต้องกินเนี่ยกู น้ำตัดตัด
จอดไว้ตรงนี้เลยครับ คงไม่มีใครมาขโมยไปเล่นหรอมั้งนี่ <laughs>
รถมีน้ำมันบ่หรอกเอ้ย
เดี๋ยวพี่ก็มาดูเราดิเต็มถังเติมมากัน
คงไม่มีใครมาขับเล่นมั้ง
เอาข้าว
เอาไง เอาไปถอดไหน
ตั้งผ่าน
ไปทางพาด แล้วค่อยกลับมาเอารถ
เปลี่ยนยางไว้ได้เหรอ
โอเคเดี๋ยวจะมาเฝ้ารถรอนะครับ ต่อไปก็เสี่ยแซ็กก็จะเอารถไปถอด ยางปะยางครับใส่คิ้วหลุดเลยยางรั่ว ขับมาน้ำหนักที่กดลงครับทำให้ ไม่รู้ยังไงล่ะ คิ้วกระทะหลุด จะเอาไปถอดไปเปลี่ยนยางใหม่ที่ นู่นเลยครับ
แล้วเนี่ย
ที่ทางพาดคูเมืองครับผมซึ่งห่างจากนี่ประมาณ20 กิโล มา
พูดอ่ะแช่งแช่งแช่ง
<laughs> คงไม่มีใครขับเล่นมั้งวุฒิ
จอดถิ่มเจ้ารถหอได้มาบ่เอาปูนมาตั้งเนาะ
นี่ครับผม ก็จอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว <laughs> ตอนเขาทำเสร็จเดี๋ยวมาเอาขึ้นเนี่ยเราค่อยมาเจอกันใหม่
ตอนนี้โตนเนาะ
นะครับผม พอดีขับ
บอยโทรมา
รถมาแล้วบังเอิญเหลือเกินครับบังเอิญมาเจอพอดี เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ